วันมาฆบูชา มีพระสงฆ์ได้มา ร่วม แล้วก็ องค์ก็ได้แสดง <coughs> ธรรมะ หรือว่าโอวาทปาฏิโมกข์ซึ่งเป็น หลักการวิธีการและอุดมการณ์ของพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นสถานที่มีความสำคัญ ต่อเราชาวพุทธที่มีโอกาสมีวาสนาได้เดินทางมา เราก็ได้มา <coughs> ฟังแล้วก็ได้มาสัมผัสปฏิบัติแล้วก็ได้มา เข้าใจในหลักการของพุทธศาสนาคือไม่ทำบาป ทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมและทำจิตของตนให้ผ่องใส แล้วก็ วิธีการก็มี6ก็คือ ไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายให้รู้จักประมาณในการบริโภค แล้วก็มีอุดมการณ์ก็คือเป็นผู้ที่มีเป้าหมายคือความเพียร มีความเป็นสมณะอยู่ในเสนาสนะสงัดแล้วก็เป็นผู้ที่ ได้ <coughs> มีเป้าหมาย จุดเป้าหมายสูงสุดก็คือพระนิพพาน อันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราได้มา บูชาสักการะนำธรรมะ นำคำสั่งคำสอนของพุทธเจ้าสิ่งใดที่เป็นคำสั่งเราก็อย่าไปทำ สิ่งใดที่เป็นคำสอนนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อจะให้ <coughs> เรานั้น ได้ขึ้นในอริย <coughs> บุคคล <coughs> การ เรียกว่าถึงพร้อมในความสำคัญนั่นก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ ควรที่จะมา ปฏิบัติในความเป็น ชาวพุทธ